มาค่ะทุกคน ตำส้มตำสักครกหนึ่งนะคะ กระเทียมกีบเดียวพอกีบเบลเลอร์เบล่า เอาถั่วพูไปแลกมะละกอเข้ามามะละกอก็ลูกใหญ่ ลูก ลูกอะไรอ่ะ เขียวๆอ่ะทุกคนไม่คิดว่ามันจะเหลือง ถ้ารอ รอกินพรุ่งนี้ไม่ต้องกินเลย ไว้กินสุกเลย ใส่พริก ใส่เยอะหน่อย เพราะว่ามัน พริกนี่ไม่ค่อยเผ็ดทุกคน ยอดสน ถ้าเลือกได้จะไม่เลือกเธอนะจ๊ะ นี่มันเลือกไม่ได้ ก็เลยต้อง ซื้อเธอมา อุ้ยลมแรง เสียว เสียวโทรศัพท์จะปลิว นี่เป็นมะเขือเทศที่ต้นทุกคน สองลูกสองพัน โอ้โห ลม ลมน่ากลัว ลมน่ากลัว อย่านะ ขอร้อง อันนี้ไม่ต้องใส่น้ำตาลแล้วนะทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่า มะละกอมันหวาน ใส่ผงชูรสหน่อยนึง นิดเดียวพอ พอ อืม เยอะนะนี่ แต่ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเลยนะทุกคน ไม่ไม่ได้กินข้าว ไม่ไม่ลวกหมี่ด้วย จริงมีหมี่นะ แต่ไม่ได้ลวก อยากกิน ตำมะละกอเฉยๆ จะได้เรื่องไหมล่ะท่าน โอ้ยลม พี่ลม พี่ลม พี่ลมก็อย่ารังแกกัน ใส่ให้หมด ใส่ให้หมด โอ๊ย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  เม็ด เม็ดหล่น รสชาติเป็นไง ขอชิมหน่อย อืม ไม่น่าเชื่อ อร่อยแล้วทุกคน ย่าไม่ได้ดูหน้าจอเลยอ่ะ หน้าตาเป็นไงไม่รู้ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมอ่ะ อุ๊ย โอเคอยู่นะ ผักก็จะมีสะเดากับถั่วพูนะคะทุกคน เพราะเราไม่ต้องซื้อ บานเลย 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 โอเค ใครวะ นี่ เสร็จแล้วทุกคน นี่ จานบานๆ จานบานๆเลย โอเคไหมเนี่ย อืม อร่อย ไม่ต้องกี่นาทีทุกคน ทำไปเรื่อย ฝากกดเลิฟกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ กี่นาทีเนี่ย ฝากไว้ด้วยนะคะ ดูหน้าตาซะก่อน แล้วค่อยให้คะแนนนะคะ <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย หกนาทีกว่าๆนะคะ ขอบคุณค่ะ